สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้ก็ ค่ำแล้วนะพี่น้องเนาะ สิลองไปสำรวจตรวจตาว่าผู้ใดถือเลขบ่ถือเลขแน่โอ้จะมัน หายากหาแค้นเงินถือเลขนี่ก็ได้นะคะ ไปกันเลยนะคะ กันเลยค่ะ เงียบหายไปโดนเติบพี่น้อง ลงคลิปไปแต่เมื่อวานก่อนนี่ก็บ่ได้อีก พี่น้องถือหวยรวยเบอร์กันแน่บ่น้อ อันผู้ถือ ผู้โศกผู้มานก็โอ้ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ลองไปสำรวจตรวจตาดูว่าใครถูกหวยบ้าง คือสิยากเนาะเงินถือหวยรวยเบอร์ เฮียบ่ออกก็บ่ได้ดอกเด้อเงินค้ำกำแก้วก็ได้พี่น้อง ผู้ถือก็ดีใจนำโศกๆมันๆลำๆรวยๆผู้ถือก็ได้แต่บ่ผู้บ่ถือก็โอ้ยหัวหน้าเอาไหม ว่าสีเศร้ามันก็เศร้าบ่ได้ซั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย สิเลิกก็เลิกบ่ได้สิเศร้าก็เศร้าบ่ได้ขึ้นหลังช้างขึ้นหลังหลังเสือเลยเด้ อันนี้ก็เป็นกระลงกระล่างมือนั่นแหละมืออ่า มือ วันที่ สามสิบเนาะ มือไลฟ์สดเป็นกระล่างที่ทอนไว้ เพื่อที่ว่าสิทอนกันไว้สิออกงานสิออกไปเปิดวงวันที่ห้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อวันที่ห้า ฮอตจับโทรศัพท์เด้อพี่น้อง ซักผ้าซักแพรฮอตแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์ถือเลขบ่ ถือหวยรวยเบอร์บ่ บ่
เอาถ้วยถ้วยเมื่อนั้นมัน
อ๋อไออาทิตย์เอาไปให้แล้วจ้าแล้วเอาให้แล้ว เสียงเจ้าเจ้า เออ หัวตาจับโทรศัพท์เด้มื้อนี้ จากนางเอกหน่อย ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกกำลังแรงใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าถิ่มอย่าปาอย่า ไล่อย่าล่าแม่ติ๋มเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเพิ่นว่า บ่หาลางคนกะ แม่นสิรวยสิบล้านยี่สิบล้านกะ สุขภาพบ่ดีกะ บ่มีความหมายนะพี่น้องเนาะ อ่าให้พ่อแม่พี่น้อง สุขๆมันๆร่ำๆรวยๆ อ่า สุขภาพต้องมาก่อนนะคะ ขอบคุณในทุกกำลังใจด้วยนะคะ พายางเลาะโดมคือเก่านี่ล่ะ แต่มื้อนี้ก็อยากค่ำจักหน่อย พ่อแม่ติ๋มเฮ็ดธุระซักผ้าหัวตะแล้วบ่ได้กลับบ่ได้กลับบ้านพี่น้อง บ่ได้กลับบ้าน ย่างออกมาบรรยากาศข้างนอก มาทอลมมาตากอากาศ นอนอยู่แต่ในห้องไรกะ นอนไรกะเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้นอนตื่นแล้วนะคะ ตื่นแล้วตื่นแล้ว นอนหลายมื้อแลงมันสิมันสินอนบ่หลับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นจังใดแน่ อยู่ดีสำบายกันหรือบ่ ผู้ลางคนก็ อ่า บ่สำบายเนาะอากาศเปลี่ยน ผู้ลางคนก็ป่วย โรคภัยไข้เจ็บมาเยี่ยมเยือน ก็อยู่กันอ่า ด้วยใจเนาะ ใจแข็งๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าน้อยใจอย่าใจน้อย เฮ็ดใจใหญ่ๆไว้มันเป็นได้มันก็หายได้เหมือนกันนะคะ สำหรับโรคโควิด ระลอกที่สี่ระลอกใหม่รอบใหม่ บางคนก็ อ่า คิดหลายก็โรคเนาะ คิดหลายแล้วก็ ถอนเขา ร่วม กำลังใจให้แข็งแรงกันแล้วกันแม่ติ๋มขอเป็นกำลังใจให้ นี่ก็ป่วยคือกันแหละพี่น้องแต่ว่าก็หายแล้ว อืม มันเป็นได้มันก็หายได้เฮาต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะ พาย่างไปหน้าบ้านเนาะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่ติ๋มนำแน่ แม่ติ๋มก็อยากได้อยากดีอยากห้างอยากมีคือเพิ่นเนาะ มันเป็นรายได้เสริมอีกรายได้หนึ่ง ก็พยายามลงคลิปอยู่นี่แหละพี่น้องหาลังเทื่อก็ อาจจะบ่ได้ลงต่อเนื่องค่ะ อย่าเฝ้าเว้าเฝ้าว่าให้เด้อ พร้อมยามใดก็คือจังเห็นนี่ล่ะ ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกัน มื้อวันที่สามสิบไล่วังหันผู้ใดได้เบิ่งแด่ อาจจะ อ่า ทุกคนก็ทำเต็มที่นะคะ ถ้าอันใด มันบ่โอเคก็โอ้ขอโทษขออภัยหลายๆ ทุกอย่างมันย่อมผิดพลาดได้นะคะ แต่ควายสี่ขามันก็ยังรวมได้เนาะอันนี้คนเนาะ บางครั้งมันอาจจะบ่เป๊ะปานใดเด้พี่น้อง โอ้ยเสียงนกกระปูดฮ้องพี่น้องได้ยินบ่ แย่งกล้องไปหาใบกล้วยใบหญ้าไปเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะใครก็เฮาสิปล่อย เวลาถิ่มหันใจถิ่มซื่อๆ แม่ติ๋มคือบ่ทายนั่นทายนี่แน่เพิ่นว่า มื้อนี้ก็บ่เห็นเบิดมื้อว่าซั่นก็เลย ซักผ้าซักแพรแล้วก็เลย นี่ล่ะเฮาตะจับกล้องกันนี่ล่ะก็ถ่าย ถ่ายพี่น้องเบิ่ง พอได้ปากได้จาได้เว้า พอบ่เหงา บ่ง่วง ขอบคุณในทุกกำลังใจด้วยนะคะ ผู้ลางคนก็ มักแม่ติ๋มเว้าว่าซั่นว่าเว้าม่วน ก็เว้าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาลูกโปกเปียกจั่งซี้แหละอันใดเว้าบ่เข้าหู หรือว่าเว้าความเก่าก็ ขอโทษขออภัยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ จังอาจารย์นักดนตรี ก็ว่าบ่ถือพ่อแหลมถามแล้วก็ว่าบ่ถือ เราซื้อขวมศูนย์สามพี่น้อง เราเลยบ่ถือ
ไปน้ำบริวัติซีไปตั้งเวทีให้แม่ครัว
สิไปถามมึงจุ่มนี่ถือเลขถือเบอร์กันบ่
เอาไอ้ต้องไปน้ำเด้อ
คือพากันแตกจนจนแซวๆแถวว่ามันถือเลขถือเบอร์ที่สนดอก เงินเทวดาเนาะพี่น้องมันก็โอ้ย บ่มีบุญเก่า บุญใหม่บ่หนุนบุญเก่าก็หมดไปมันก็เรียบร้อยเสร็จแล้ว จังแม่ติ๋มนี่บ่เคยถือเลขจักเทื่อ
ไปยังนี่มาเฮ็ดเวทีเนาะ โอ้ยไปไป
ข่อยก็สิว่าข่อยมานอนขึ้นอยู่พี่
แม่น
ครับลาลาลาวางสายเลย
มื้อหลังมาเจ้าก็จะมาพาบ่ตู่ไปตัว โอ้ยที่สี่น่ะไปเจ้าที่สี่แน่นอน
โอ้ยหวัดดีครับพ่อ
เดี๋ยวน่าจำนี่มาแรงกินกับแรงน้ำมันยองอยู่
แม่น
ป้าดเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะหวัดดีค่ะ
เอาสวัสดีครับผู้ใดยองยองมาทุกคน
ครับ
ป้าดหวัดดีจ้าป้าดต้มหยังน้อนี่เนาะ
จ้า
ต้มปลาครับ
โอ้ต้มปลา
เจ้าขึ้นเบิ่งเจ้าว่ามื้อนี้ต้มปลาป่นใส่น้ำมึงนะแม่ติ๋ม
<laughs>
เอ้ยต้มปลาป่นแม่นี่แม่
ป้าด
ปลา
กินจักคนแสดงว่ากินหลายคนเติบเด้นี่เนาะ
กินหลายคนแล้วครับต้มปลาป่น
อืม
หกเจ็ดคน
อืม
หกเจ็ดคน
คันยายหนุ่ยกินน้ำพ่อเยลี่กินน้ำก็เจ็ดแปดแม่ติ๋มกินน้ำก็เก้า
ข่อยบ่กินดอกเลขบ่ถือข่อย
หกเจ็ดคันไล่สูตรคู่นี่สี่สิบสองพุ่นนี่
บ่ต้องมาไล่ใส่ บ่ไล่บ่ไล่
แต่ว่าปลาอยู่หลังเนี่ย
ว่าอยู่ตะเคาะอยู่ในบ่อเฮานี่ล่ะ
หลังบ่อเฮานี่แหละปลา
อืม
เออเบิ่งปลานั่นเราเฮ็ดอัน
บ่อบำบัดเฮานี่
บ่บำบัดน้ำ
ต้มปลา
สะอาดนี่ล่ะ
สงกรานต์โมดิฟาย
แต่เฮายังสะอาดปานสิบ่สะอาด
ว้าย
โอ้ยหาเว้าเนาะ
โอ้ยแม่แต่ฟันมันยังบ่แปลง
พออาทิตย์ละวางเด้ คันหมู่เจ้าสิขี้เดียดปลาน้องนี่
เอออีพ่อว่า
ขี้เดียดเป็ดนั่นตัวนี้
เออ
นี่คือว่า
เนี่ยนี่ดี
หมู่เจ้าไปเห็นมันเด้ออันสมัยมีขี่สีกว่าซั่น
ว่าเราขี้เดียดหมูน่ะนะขี้เดียดหมูน่ะนะหมูนอนเกียขี้อยู่หมดมือนะ
อ๋อ
เออ
กินมันก้อยซอยตับติ
เอ
เออ
ผู้ใด
อ
ปลาอำนาจเราเฮ็ด
พากินมันเจ้ากินตามพอลี่เนาะ
อัน
เออ
ก็
ลาบ
เออ
พอสงกรานต์เนี่ยเนาะ
เออ
กับปูเจ้ากินอยู่
ฮะ
กับปูเจ้ากิน
โอ้ยสิเหลือบ่แต่ก่อนน่ะ
ตับหมูตั้งกี้ข่อยกินแต่ละเขียงอยู่ตัวนี้
ว้า
ว้าย
เขียงนี่ข่อยเขียงตอนจำเขียงนี่ข่อยกินหมดนี่
คอยว่ามันคอยว่ามันข้าวว่ะ
ไม่บ่ ข่อยเบิ่งข่อยแต่ก่อนข่อยมากินแค่จูข่อยมาเบิ่งจะคลิปเจ้าก็พอสงกรานต์แหละ
ไปเบิ่งคลิปหนึงเด้อ
พริกใส่น้ำไหม
ที่จุจุตับหมู จุตับหมูกับจุอยู่ไอ้
โอ้ย
ปาดอีหลีบ่พ่อ
เอาจุ
ตับหมูนี่นะ
แม่ติ๋มเขาไปเบิ่งช่องช่องหลักอะของช่องหลักสมัยก่อนน่ะ
ตอนแรกๆเนาะตอนแรกๆเนาะช่องรัก
เออ
มีอยู่ช่องเดียวใช่ไหมช่องบอสโจน่ะ แต่ละมือบ่เฮ็ดหยังถ้าข่อยกินแต่ดิบ
ล่ำแล้วยังมือเศร้าหั่นน่ะ
ตับหมูซื้อมาเป็นกิโลกินผู้เดียวตับพวงนึงพวงนึงแรกบ่ซื้อเป็นกิโลแต่จะเป็นพวง
ปา ด
กินนี่
เป็นพวงเลยมาซอยเอาแม่นบ่
เออมาซอยสี่ตอนพ่อพวงนั้นตับสี่
โอ
ให้กินแต่ผู้เดีย้ว
ย
ดันเขาดันเขามืออยู่เขา
โอ้
กินกินกินอยู่ไสกินอยู่สกลนครติวะปามนาจได้ได้ลวกกินวะ
คนเบิ่งเป็นล้าน เป็นหยัง
อืม กินอยู่สกลนครกินตับหมูให้พ่อแหลมนั่งเบิ่ง แต่ว่าซุมื้อนี่บ่บ่กินดิบแล้วครับเศร้าแล้ว
ยอมแล้วบ่
มี
เลิกแล้ว
ค่อยๆแล้วนี่ก็ได้
หัวหน้าไปแล้วก็เลยย้าน
<laughs>
หัวหน้าพากินหลายคักหลายก็ได้ย้าน
พ่อน่ะไปก่อนแล้วมันบ่
ไปแล้วเป็นเสียวๆไหม
เออ
เอออีหลีเด้
เบิ่งนี่เบิ่งเบิ่งอยู่ดีเนาะ
อีพ่อเฮาเราก็กินดิบอยู่บ่
มันกินไรก็ได้
ว้าย
กินบ่คักเลยเด้กินแห้งแล้วข่อยแล้ว
พอเราให้กินคักเนาะ
เออ
เอ้ยนั่นเด้ผู้นึงแม่กะกินก็กินนี่แหละหัวหน้าหัวหน้านาด
ก็
กิน
แต่เดี๋ยวนี้กินสุก
หาบอกว่ากินไม่เกลือหรอก
เดี๋ยวมาบอกตั้งก็กินมาเดียวสิเฮ็ดหยังกันมาเดียวถือปลาหมึกมาถือมาที่แตงถือเข้าป่าเถียงบ่ กับตะบักหุ่ง หลังรถตู้ไปไผนี่สิเฮ็ดหยังมีแต่เขียงกับมีดเด้อ
ปวดเนาะ
ดึกกันบักที่นี้บ่ต้องฟัก
นั่งโซกันพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดลาบปลาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
เอากินนี่ลีดิแซ่บอีหลีดิกินแซ่
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
บแซ่บปรากฏว่า ตั้งก็กินไหม
อ่า
เอ้ย
อย่าลืม
ไปไผก็กินธรรมดาสิ
กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์แม่ติ๋มนำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ
ทางไผ
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ